สบายดี
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็
พอห้องยางแห้งเป็นเฮือนครัว
ไว้แล้วมันเสาหกหกอ่ะมาพี่น้องกิน แกง
ใช่อีกนะเฮ้ยเกลือนะมันมันอะนะ
เอาใช่แหละอันนี้แกงไข่มดแดงอันนี้คือ ก้อยไข่มดแดงพี่น้อง
เดี๋ยวไปเอาเกลือมาก่อน พอมันจะเค็ม
อืมพอละ พอเข้มเลยอันนี้
บ่เค็ม พอดี รสชาติหวานแต่เป็นนัว
มาพี่น้องกินข้าวเช้า หวานเลย
มันเข้าแล้วเราก็ไปเนาะ
อืม เอาละ
ไปพอตัวไป
อ่าคนนั้นเราถาม <coughs> ถามมา เพื่อนมึงน่ะมีไม้กับโต๊ะหรอวะ คอยเลยบอกบุ้ง มีแต่จะเอาสิบ สิบอันสิบเซนไปก่อนไปกบก่อนว่ะเออเอาไปเลยเราวะ จริงๆกูจะถามว่า เพื่อนมึงน่ะเห็ดมีไม้จักโต๊ะไม้สถานสถานนะ อืม
อืม ติดแพ ติดเพดานน่ะ
อืม
ติดเพดานน่ะให้ลุงติดให้ก็ได้
อืม
แต่ก็เข้าโลหักอะให้ลุงคือกันแต่ว่า
อืม
หลายปีเขามีเงินพุ่น
อืม
ติดเพดานให้ลุงติดให้ก็ได้
อืม
ให้ลุงกลับมาแล้วก็
อืม
เดือนเท่าแหละ กับข้าวหวานประจู
อืม มีแต่ชื่อวงกบใหม่เขาใส่ตอน
เออ
ตอนตอนตอนเขาก่อนเนาะ
อืม
แต่บานประตูยังไม่ใส่
ฮะ
ติดเขา
ติ๊บข้าวติ๊บหน่อยนะเป็นติ๊บข้าวเย็นนะกินหรอก
มีใช้มันบ่ได้มี
ขนาดมีเวียกกับติ๊บข้าวเย็นมันเอาไปบ่ได้ ติ๊บตัวหน่อยติ๊บข้าวเย็นมันกินหรอก คอยนี่เป็นคนหนึ่ง กินหลอดพอ ข้าวสารน่ะมีแต่อยู่ติ๊บใหญ่มั้ง เผ็ดบ่เฮ้ย
ต้มจะ บอกพอดีกิน อันต้มใส่ปลาก็แซ่บด้วยเนาะ ไข่มดแดงเนาะ ปลาโค
ท่านอยู่ตลาดต้องเห็นไว้ได้ด้วยสมัยห้าพัน
อืม <laughs> เมียไป
เมื่อไหร่แล้วห้าพัน
อืม
กำหนึ่งห้าพันกับ ต้มกำหนึ่ง
อืม มันบ่เค็มบ่เผ็ด
เขาจะเอ็มนะ
แซ่บนะพี่น้องมันนี่ ไข่มดแดง อันนี้สุกอันนี้ดิบอันนี้สุกเนาะ
เอาไปขวดแสบเลยเด้อบัดขวดมัน
อืม อืม
กินบ่มาแต่ว่า
อืม
ตรงกับขวด
แล้วขับรถหายไปก่อนบ่ มันจะขี่รถจักรมันน้ำหลัง
ขับไปพร้อมกัน พร้อมกันก็ได้ อย่าไปป้าเราอย่า ไปน้ำหลังเราเฮาอ่ะ
นะจังหวะเราไปก่อน
ไปน้ำหลังเราคอยไปน้ำหลังเรา จะแลหล่นเอาไว้ป้าเรา ทำไมมันจ่อยเงินเห็นดิมัน
อืมขนาดบ่
อืม ไปนำกันตลอดเลยกับทุกคน
อืม
ตะกี้อ่ะ แต่มูไม่เอาผัวไปนะ มูคนเอาผัว ไม่ใช่ ห้อง ส่วนหลายบ่เคยได้ไปกับมันไปเลย
อืม
เงิน ไปกับมูกูกัน เอาผัว ไปแล้วก็โหชุมคนตะกี้แกงสองคน
อืม
ข้าวโซด หมอหน่อยนี่สิห้าบนแขนอย่างไก่มาตอด
อืม
เลยไก่ขึ้นไปผัก อืม
มันแซ่บเนาะ ผัดมันสุกเลยเนาะ
พอสังขารไม่ดังเอาไปอิ่มลงมาเอาเด้อ ขึ้นมาเอาเด้อ หยุดนะเฮา
เอาจบคลิปนะ เอา
แม่เรามันยังหลายนี่แต่ ยังไข่แดงมันยังเขามาจบที่ไป
แกงไข่มดแดง
อันนี้หันเอาไว้กวดเนาะ
อืม